กิก้า มา <laughs> กิก้าเรา <laughs> ยังไม่ทันได้สู้เลยครับกิก้า ไม่เป็นไรเราจะแก้แค้นให้นายเองเพื่อน เพื่อนเรายิงไม่โดน เอ็มผมน่าจะมีปัญหาระดับ สุดยอด แต่เรามีความเร็วมากๆเพราะฉะนั้นเราได้เปรียบครับ 28 F80 แล้วมีแค่ผมกับ เพื่อน โดนหนึ่งนัด โดนครับโอเคสวย ผมน่าจะเร็วกว่า F80 บอกมาทีว่าใช่ ถูกต้อง ขึ้นเลย ค่อยเข้าไฟใหม่มี F84 มี MB262 จริงๆถ้าเราช่วย MB262 จะดีมากแต่ว่ามันอยู่ไกลครับ ตอนนี้เหลือ A28 ว่ายังไง ว่ายังไง โอ้มุมกล้องมุมกล้อง โถ ไม่โดน แอบกังวลนิดๆว่าจะยิงมันว่าวแล้วก็ลงพื้น จะคิดไปเลยนะมันคงยิงผมไม่โดนหรอก F80 ตรงนั้นเลยไป 80 อีกลำ กำลังเลี้ยว แต่มันไม่เล็งผม เล็งเพื่อนอีกคน ต้องการความชัวร์ก่อนยิง โปรดชัวร์ก่อนยิง A28 เรา ขึ้นเลย อุ๊ย A2D มันเร็วจัง อย่านะอย่านะเร็วไม่ทอ โอเค500กิโลเมตรกับเครื่องร้อน F80 อยู่นู่น มี F80 2ลำตอนนี้มันยังไม่มีใครยิงใครตายโอเคครับไม่น่าพูดเลย โดนครับ โอ้ว้าว ว้าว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  อย่า F84 เรากำลังช่วยเพราะฉะนั้น ผมจะไต่ระดับเนาะมันตามผมไม่ทันผมเป็นเครื่องบินเจ็ตแล้วมันเป็นใบพัด ผู้ใดกระสุนหมดฝั่งมันเหลือ1 2 3 4ฝั่งมันเหลือ4ลำ เลี้ยวแล้ว ไม่โดน ปล่อยมันเลี้ยวไปครับ อะไรอะไร What are you doing AD 2เหมือนจะมือนะ Engine Overheat รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ โอเคครับ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ไม่เอา จะถึงฐานมาละ ต้องรีบหน่อย นี่จะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมจะลงมันนะ โอเค สวยงาม แต่วันแถบ หมุนแล้วมั้ง สวย ฝั่งมันเหลือ2ลำครับ A2D ชนอะไรไม่รู้แต่ชนไปแล้ว โอเค อ้าว ฝั่งมันยอม โห รู้งี้ไม่น่าประหยัดกระสุน ไม่โดน เย้ แล้วเราก็ได้เงิน อีกแล้ว 30,000 สุดยอด ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย